คันนี้ยก สี่ นิ้วนี่นะคะ อ่า ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องลงอย่างนี้ ลงแบบนี้นะคะ เพราะไม่มีบันได ลำบากมาก โอ้เหนื่อย สวัสดีค่ะ อยู่กับ Toyota Revo หัวเดียวอีกแล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของรถไม่ได้มาเองนะ ลูกค้าดูในเพจคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตกลงให้เซลล์ดำเนินการพารถมาทำเลย เจ้าของรถรอชมที่ต่างจังหวัดอย่างเดียวเลยนะคะอ่ะวันนี้พามาชมชุดใหญ่เลยนะคะ คันนี้ยก สี่ นิ้วนี่นะคะ อ่า เซตนี้เลยนะคะ งบ สองแสน นิดๆนะคะ อ่า ได้ทั้งเซตนี้เลย ป้ายแดงรีโวหัวเดียวนะคะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ช่วงล่างก่อนเลยละกันเนาะช่วงล่างนะคะนี่เป็นชุดยกยูนิคอร์นสี่นิ้วนะคะอะไหล่มาครบทุกส่วนพร้อมกับดรอปเพลานะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นขับสี่เนาะ อ่าแล้วก็มาดูกันที่ ลูกหมากกันโคลงนะคะตัวนี้ลูกหมากกันโคลงหน้าแล้วก็จะมีปีกนกปรับองศานะคะได้สองได้หนึ่งคู่นะคะตัวนี้อ่าปีกนกปรับองศาหน้าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่โช้คดีกว่านะคะโช้คตัวนี้เป็นโช้คของ PROFENDER เป็น SUBTANK ปรับได้แปดระดับนะคะชุดนี้จะเป็นชุดสำหรับรถที่วางคานโดยเฉพาะนะคะอ่าสังเกตว่าสาย SUBTANK มันจะยาวกว่าปกติแล้วก็ตัว ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะตัวโช้คอะค่ะมันจะยาวกว่าปกติเนาะเพราะว่ามันผลิตมาสำหรับรถที่วางคานโดยเฉพาะเลยนะคะโช้คต้องใช้ให้ตรงรุ่นนะ อ่าแล้วก็อันนี้ลูกค้าขอเพิ่มเติมนะชอบหน้าแบบ โหดๆหน่อย <laughs> ก็จะเป็นโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะมาพร้อมไฟสิวสี่ดวงนะคะอ่าคันนี้ก็จัดอยู่ในงบ สองแสน นิดๆนะคะมาดูกันที่ล้อยางค่ะนี่ล้อนะคะเป็นลายเขากวางยอดฮิตของเราเลยนะ โอ เอส หนึ่งหนึ่งสาม นะคะสเปค ยี่สิบ กว้าง สิบสอง ออฟเซ็ต ลบสี่สิบสี่ ขอลึกๆเลยลูกค้าบอกส่วนยางเป็น AMP MTA สามสิบห้า สิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวรอชมกันเลยโหดแน่นอนนะคะคันนี้ยกสี่ใส่ล้อออฟลบสี่สี่นะคะ ดุแน่นอนรอชมเลยไปแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแปลงโฉมให้เรียบร้อยนะคะลากเลือดกันมาสองวันเลยนะคะใช้เวลาทำเต็มๆเนาะอย่างที่บอกงานพวกนี้เป็นงานละเอียดนะคะช่างเราต้องใช้ความ ละเอียดแล้วก็ ต้องตรวจเช็คทุกอย่างให้มันเรียบร้อยแล้วคันนี้ลูกค้าไม่ได้มาเองด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องเทสจนกว่าแบบมันจะโอเคจริงๆถึงจะปล่อยรถได้นะคะเรียบร้อยไปแล้วสำหรับรีโวยกสี่นิ้วงบ สองแสน นิดๆเนี่ยค่ะ อ่า หล่อเลย หล่อแน่แม่จ๋านะคะคันนี้ คอนเซปต์เขา อ่า สวยงามนะคะ ใครอยากได้ยกสูงประมาณนี้ก็จัดให้ได้นะ แต่โดยปกติอะที่ร้านเท่าที่เห็นอะบางทีแบบลูกค้าบางคนก็จะไม่ได้ยกเยอะขนาดนี้เนาะก็แบบอันนี้ลูกค้า request มาว่าแบบเออผมอยากยกเยอะๆเน้นทรงนี้เลยเพราะว่าใช้งานอยู่ฝั่งทางใต้เนาะลูกค้าชอบแนวนี้นะคะ ก็จัดให้ได้นะคะตามคอนเซ็ปต์ให้มันจบที่ร้านเรานะคะ แล้วก็แนะนำเนาะว่าแบบนี้กับแบบนี้ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง ก็ลูกค้าตัดสินใจทำแบบนี้ก็จัดให้นะคะอ่ะมาดูกันเลย เริ่มต้นกันที่ชิ้นแรกนะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้าลูกค้าเปลี่ยนด้วยนะ ตอนแรกมันจะเป็นโลโก้โตโยต้าแบบนี้เนาะ ลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นฟอนต์อักษรแบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟสี่ดวง อ่า เปิดปิดได้นะ ไฟ หรือเขาเรียกว่าไฟสิวนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูกันที่งานแต่งซุ้มดีกว่า เป็นสิ่งที่หลายๆคนพะวงมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวจะพาชมให้ชัดเจนกันเลย นี่นะคะ แต่งซุ้ม ถามว่าทำไมยกสี่นิ้วแล้วยังต้องแต่งซุ้มอีกนะคะล้อลบสี่สี่นะคะ ส่วนยางเนี่ยกว้าง ส่วนยางเนี่ยเป็นไซส์สามสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแต่งซุ้มด้วยนะคะ แต่ก็เราก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ มั่นใจได้เลย อ่ะ คันนี้ใส่เป็นล้อ โอ เอส หนึ่งหนึ่งสาม สเปค ยี่สิบ กว้าง สิบสอง ออฟเซ็ต ลบสี่สี่ ยาง สามสิบห้า สิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ นะคะ AMP MTA ลายโหดๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาดูกันที่ช่วงล่างดีกว่า ซูมไปดูชัดๆกัน ช่วงล่างคันนี้นะ เป็น PROFENDER SUBTANK Subtank ตัวนี้เนี่ย เป็นโช้คตัวที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะทำมารองรับสำหรับรถที่ใช้ชุดยกโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ Subtank ปรับ แปด ระดับ อ่า จะใช้เหมือนตัวทั่วไปเป็น standard ยกธรรมดาไม่ได้นะคะ อ่า แล้วก็นี่ชุดยกยูนิคอร์น เรียบร้อย อ่า ปีกนกปรับองศาโยงนะคะ แล้วก็จะมีตัว ลูกหมากกันโคลง ตรงรุ่นนะคะ ทุกอย่างตรงรุ่นหมดนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็น Subtank ปรับแปดระดับเหมือนกันนี่ ยื่นมือไปปรับแค่นี้เลยง่าย ๆนะคะ อ่า ทรงด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับล้อกว้าง สิบสองลบสี่สี่ สเปคยกสี่รีโวหัวเดียวนะคะ นี่ อ่ะดูช่วงล่างกันข้างหลังนี่ ชัดเจนเลยนะ เห็นชัดเจน ไม่ต้องมุดไม่ต้องอะไรเลย เพราะว่ามันสูงมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ลูกค้ายังไม่ได้เติมไปอันนี้เราแนะนำนะ นี่นะคะ เดิมๆรถหัวเดียวจะไม่มีบันไดมานะคะ และนี่ยกสี่ด้วย เพราะฉะนั้นการขึ้นลงยากมาก แนะนำให้ใช้เป็นบันไดไฟฟ้าจะดีมาก เพราะว่าหนึ่งเลยพามาชมใกล้ๆถ้าบันไดเหล็กอ่ะมันจะติดกับตัวรถอย่างนี้เนาะแต่ถ้าบันไดไฟฟ้ามันจะ slope ออกมาอย่างเงี้ย มันพับเข้าแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีระยะก้าวที่ไม่ต้องสูงมากนะคะ แต่นี้ไม่มีบันไดก็จะต้องขึ้น ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องลงอย่างนี้ ลงแบบนี้นะคะ เพราะไม่มีบันได ลำบากมาก โอ้เหนื่อยจริง ขำอะไร อ่ะโอเคนะคะ ก็แนะนำให้เพิ่มด้วยนะ ใครจะยกแบบนี้นะ แล้วรถหัวเดียวแนะนำใส่ไปใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ใครสนใจทำรถทำได้ทุกรุ่นนะ ดีแม็ก หัวเดียวก็ทำได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะรีโวอย่างเดียวนะ ฟอร์ดหัวเดียวก็ทำได้ถ้าอยากทำทรงนี้ ใครสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.